titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ในงานมิลาน ออร่าของเซียวจ้านแข็งแกร่งมาก ดวงตาของเขาสงบและมั่นใจ ท่าทางของเขาสง่างามและมีพลัง เขาแสดงความมั่นใจจากภายในสู่ภายนอก และการแสดงออกของเขาต่อหน้าฝูงชน ก็สะดุดตามากเป็นพิเศษ ใบหน้าของเขาก็คือภาพวาดที่มีชื่อเสียง ตัวละครของเขาก็คือเทพนิยาย ชีวิตของเขาก็คือภาพยนตร์ และการดำรงอยู่ของเขาก็คือตำนาน มีเพียงเซียวจ้านเท่านั้นที่คู่ควร มิลานแฟชั่นวีคเป็นงานแฟชั่นที่ดึงดูดความสนใจจากคนทั่วโลก เซียวจ้านซึ่งได้รับเชิญจากแบรนด์หรู2แบรนด์ ให้เข้าร่วมในการแสดงหลัก2รายการของกุชชี่และทอสเขาเป็นดาราหลักอย่างแน่นอน CEO กำลังนั่งดูการแสดง โดยนั่งอยู่ข้างๆเซียวจ้าน และมีอีกหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับเขา ที่สื่อแฟชั่นระดับโลกกำลังจับตามอง บล็อกเกอร์แฟชั่นต่างก็พากันพูดถึงเซียวจ้านว่า เขาดูดีมาก เขาหล่อ มีเสน่ห์ อ่อนโยน เขาดูผ่อนคลายและมั่นใจ เมื่อต้องเผชิญกับฝูงชนที่พลุกพล่าน และสามารถควบคุมมันได้อย่างเต็มที่ เขาเดินช้าๆและสง่างาม และทุกการเคลื่อนไหวที่เขาทำก็เต็มไปด้วยเสน่ห์ ความหล่อและความสง่างามของเขา ได้ผสมผสานกันอย่างลงตัว ทุกลุคและการเคลื่อนไหวของเขา เผยให้เห็นเสน่ห์ทางแฟชั่นที่แข็งแกร่งมาก สถานะระดับนานาชาติของเซียวจ้าน ในแวดวงแฟชั่นสะท้อนให้เห็น จากการที่เขานั่งเคียงข้าง CEO ของกุชชี่และทอสอย่างมั่นคงในช่วงมิลานแฟชั่นวีคที่นั่งของเขาในการชมการแสดงของทอสเขานั่งติดกับ CEO และผู้จัดงานของงานนี้ ทั้งในปี 2023 และปี 2024 คุณดิเอโกเดลาวาเล่ถัดไปเป็นนักแสดงฮอลลีวูดชื่อดัง เจสสิก้าอัลบา ถัดไปก็เป็นคุณแอนนาวินทัวร์บรรณาธิการของโวกและคุณซูซี่เมนเคส นักข่าวและนักวิจารณ์แฟชั่นชื่อดัง จากประเทศอังกฤษที่นั่งในการชมการแสดงของเขาในกุชชี่ในปี 2023 เขานั่งข้างๆ CEO Absolute Cbit และในปีนี้ CEO กุชชี่กลายเป็นจีนฟรองซัวปาลัสแต่เซียวจ้านยังคงนั่งอยู่ข้างๆ CEO เซียวจ้านท็อปสตาร์และสถานะแฟชั่นชั้นนำและอีกด้านหนึ่งก็คือ คุณจูเลียการ์เนอร์ เธอเกิดในปี 1994 เป็นนักแสดงชื่อดังชาวยิวอเมริกัน เธอกับเซียวจ้านยังได้ทักทายกันด้วยการสวมกอดกันอีกด้วย แต่แฟนๆไม่ต้องกังวล เพราะเธอแต่งงานแล้ว และถัดไปก็เป็นดาราสาวชาวไทย ลูกครึ่งเบลเยียม
ใหม่ดาวิกาโฮเน่
ที่มีชื่อเสียงทั้งในด้านการเป็นนางแบบ และนักแสดงอิสระที่ได้คว้ารางวัลมากมาย และบล็อกเกอร์คนหนึ่งก็กล่าวว่าเซียวจ้านมีวินัยในตนเองจริงๆ บางคนบอกว่าใบหน้าของเซียวจ้านเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของสไตล์จีน และมีเฉดสีที่เหมาะสม พวกเขาได้ชมเชยเซียวจ้าน โดยไม่ต้องพูดถึงสถานะระดับแนวหน้า ความเป็นธรรมชาติและความมั่นใจ ของเขาในรายการในระดับนานาชาติเพียงอย่างเดียว ก็เพียงพอที่จะสนับสนุนความบันเทิงในประเทศ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงในแง่ของการดูแล ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ดาราเอเชียสามารถให้ได้ในทำเลที่ดีที่สุด เมื่อพูดถึงแฟชั่นวีคประจำปีนี้ของ MIR การปฏิบัติต่อคนดังนั้น แยกกันไม่ออกจาก EMV ที่สร้างขึ้นโดยทุกคนที่เข้าร่วม เมื่อปีที่แล้ว และอิทธิพลโดยรวม เซียวจ้านได้เข้าร่วมงานมิลานแฟชั่นวีคกับกุชชี่มาแล้ว 3 ครั้ง และกับทอ2 ครั้ง เซียวจ้านได้รู้จักคนดัง และบุคคลด้านแฟชั่น มากมายจากหลากหลายประเทศ เขาทักทายทุกคนที่เข้าไป เซียวจ้านมีเสน่ห์ราวกับลำแสง เมื่อเขาปรากฏตัวบนเวที เขาดูเป็นสุภาพบุรุษที่ประพฤติตัวดี และสง่างามของวงตระกูลชั้นสูง ในทอสและสไตล์การออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูลกุชชี่ เขากลายเป็นหนุ่มเท่เจ้าเสน่ห์ ดูแบดบอยนิดๆ ไม่เชื่อฟัง และมั่นใจสูง เมื่อเขาสวมใส่และเมื่อต้องเผชิญกับฝูงชนที่ปั่นป่วน เขายังคงสามารถรักษาความมั่นใจที่ผ่อนคลาย และควบคุมได้อย่างเต็มที่ และเขาก็เปล่งประกาย บนเวทีแฟชั่นระดับนานาชาติ และพิชิตโลกอีกครั้ง นอกจากนี้เขายังแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือที่ใกล้ชิด และมิตรภาพอันลึกซึ้งกับแบรนด์อีกด้วย อย่างไรก็ตาม ภาพพระอาทิตย์ตกที่เขาโพสต์ เขาได้ยืนอยู่บนตึกสูง หันหลังให้พระอาทิตย์ตกดิน อันมีสีสัน บรรยากาศนี้ช่างน่าทึ่งอย่างมากค่ะ รูปแบบของภาพวาดเปลี่ยนไป และเขาก็พูดว่า แผนการเลิกทานคาร์โบไฮเดรตล้มเหลว เราจะเห็นได้ว่าเซียวจ้านเป็นคนมีวินัยในตนเองสูง และน่ารัก แต่ก็ยังดีที่ได้ปล่อยตัวเองบ้าง เป็นครั้งคราว และฉากที่กลมกลืนกันนั้น ดูติดดินและน่ารักมากๆค่ะ ชาวเน็ตคนหนึ่งได้โพสต์ว่า เมื่อดูช่างภาพต่างชาติที่กำลังวิตกกังวล เพราะไม่สามารถถ่ายรูปซูเปอร์สตาร์ได้ ก็ได้เห็นถึงความยากลำบากในการบีบเข้าไปในกลุ่ม เพื่อถ่ายภาพด้านในที่มีความหนาแน่นถึง 3 ชั้น และด้านนอก 3 ชั้น ทุกคนต่างพากันหันหน้าแฟลชที่แวววับไปที่เสี่ยวจาน ความนิยมของซูเปอร์สตาร์ก็พุ่งสูงมาก ทุกคนต่างพากันทำงานหนักมาก เพื่อถ่ายรูปของเสี่ยวจาน ดังนั้นจึงเข้าใจได้ว่าพวกเขาไม่สามารถเบียดเสียดเข้าไปได้ เพราะคลื่นของคนเยอะมากเกินไป ฉากนี้ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์ของกระแสหลักอย่างเสี่ยวจ้านอย่างแน่นอน แต่ไม่ใช่เวลาที่มีความสุขที่สุด แต่ก็มีความสุขที่สุดสำหรับผู้สนับสนุน ของเขาทุกคนหรือไม่ รูปลักษณ์ภายนอก การดูแล โมเมนตัมและศักดิ์ศรี เป็นช่องทางที่กำหนดไว้สำหรับทุกคน ในการได้รับคุณค่าทางอารมณ์ การดูแลหรือการใส่ใจกับสิ่งนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝ่ายต่างๆ และผู้ยืนดู บางทีหลายครั้งที่เราต้องทำงานหนักและยืนหยัดมาเป็นเวลานาน เพียงชั่วครู่นี้ฉันก็แค่อยากจะเห็นกล้องทุกตัวชี้มาที่เขา และฉันก็ชอบเสียงสำเนียงต่างๆ ที่เรียกเสี่ยวจานว่าเสี่ยว เสี่ยว เขาพยายามเรียกเสี่ยวจานหลายครั้ง ด้วยคำว่าเสี่ยว เสี่ยว เพียงเพื่อให้ได้ภาพถ่ายด้านหน้า
Ciao. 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 Can we get just turn? Can you ask? Ciao. Ciao. Can we get a quick photo this way, please? Ciao. Ciao. Ciao.
ฉันชอบทุกคนที่อยู่รอบตัวเขา ติดตามเขา และประหลาดใจกับเอกลักษณ์ของเขา ฉันหลงใหลในรูปร่างหน้าตาของเขา พวกเขาหลงใหลในเสน่ห์ของเขา ผู้จัดงานก็ชอบให้เขาถูกล้อมรอบ และปกป้องเขา เนื่องจากการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของเขา ผู้คนในอุตสาหกรรมแฟชั่นที่มีสีผิวและสีผมต่างกัน จึงต้องเผชิญหน้ากับการผงาดขึ้นมาของหนุ่มหล่อและตรวจสอบความลึกลับอีกครั้งของหนุ่มตะวันออก ชาวเน็ตคนหนึ่งได้โพสต์ว่าเซียวจ้านเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง เกือบทุกที่ที่เขาไป เขาได้สนับสนุนช่างภาพจำนวนมาก ด้วยการถ่ายทำในเมืองเหิงเตี้ยน เนื่องจากภาพถ่ายของปาปารัสซี่ที่นั่งยองๆ ปีนกำแพง และนอนกับพื้นเพื่อถ่ายภาพ จากการเปิดเผยของชาวเน็ต พวกเขาบอกว่าภาพแอบถ่ายของเซียวจ้าน ราคาที่ต่ำที่สุดในปัจจุบัน มีราคาหลายหมื่นหยวน หรือ 50,000 บาทไปจนถึงหลักแสนบาท และพวกเขาก็อยู่ในสภาพที่บ้าคลั่ง ส่งผลให้สมาชิกในทีมของเซียวจ้าน ก็เคยได้ยินเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเซียวจ้านจึงมักจะรวมกลุ่มกันอย่างหนาแน่นเสมอ เมื่อเขาไปทำงานเพื่อถ่ายทำ เพราะเขาไม่ต้องการตามใจช่างภาพตัวแทนเหล่านั้น ไม่เช่นนั้น ช่างภาพตัวแทนจะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และจะส่งผลต่อลำดับการถ่ายทำของทีมงานของเขาอีกด้วย และเพื่อไม่ให้ปาปารัสซี่ที่รอถ่ายภาพของเขาที่สนามบิน หลังจากที่เขาเดินทางกลับจากมิลาน เขาจึงแวบที่ฮ่องกงและเซียวจ้านก็ได้ออกเดินทางในเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ โดยใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมง ในการเดินทางมาที่หางโจว และเซียวจ้านก็ได้เดินทางมาถึงหางโจวอย่างปลอดภัย ในเวลา 13:27 นาที และกำลังจะเข้าร่วมทีมถ่ายทำการทำงานโดยไม่มีวันหยุด และการรักษาความปลอดภัย ที่สนามบินหางโจวนั้นก็ดีเป็นพิเศษ และไม่มีใครขวางเขาไว้ ไม่มีใครเบียดเขาในทางเดิน เขาจึงสามารถเดินได้อย่างสบายๆ ว่ากันว่าทั้งต้นสังกัดของปาปารัสซี่และตัวแทนถ่ายภาพก็ไปที่เซี่ยงไฮ้เพื่อรอถ่ายภาพของเซียวจ้าน และพวกเขาก็เฝ้ารอกันแน่นไปหมด ตามข่าวที่ได้ยินมาก็คือ เซียวจ้านได้เปลี่ยนตั๋วเครื่องบินชั่วคราว และเปลี่ยนตั๋วเครื่องบินไปฮ่องกง และเดินทางจากฮ่องกงไปหางโจว แต่ช่างภาพตัวแทนและปาปารัสซี่ ก็คิดว่าเขาจะต้องลงที่เซี่ยงไฮ้อย่างแน่นอน เพราะเที่ยวบินจากมิลานลงได้ที่เซี่ยงไฮ้เท่านั้น การลงเครื่องที่หางโจวไม่มีใครรู้ ก็เลยไม่มีใครอยู่ที่สนามบิน เพื่อรอถ่ายรูปของเซียวจ้าน เพราะพวกเขาไม่รู้ ซึ่งมันตลกมากจริงๆค่ะ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ